สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอปามาแอ่วห้างพันทิพย์เจียงใหม่เนาะ พอดีห้างพันทิพย์เจียงใหม่เปิ้นก็ปิดปรับปรุงมาเมินละ ตอนนี้เหมือนจะให้บริการได้บางส่วนแล้ว วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาแอ่วดูห้างพันทิพย์เจียงใหม่นะครับผม ก็เห็นตุงอย่างนี้น่าจะเป็น ใกล้เทศกาลสงกรานต์ละเนาะ ห้างนี้เปิ้นก็ตกแต่งออกแนวสไตล์ล้านนานะ ก็เลยขอถือโอกาสอู้กำเมืองเนาะในคลิปนี้นะครับผม ก็เตลเข้ามาชั้นหนึ่งก็จะเจอบรรยากาศของ เอ่อห้างร้าน แต่ก็ยังมีแบบค่อยเยอะนะครับผม ก็น่าจะทยอยทยอยมาเปิดนะฮะ ก็ชั้นหนึ่งก็บรรยากาศสบายๆนะครับผม ตกแต่ง สวยงามนะครับผม วันนี้ที่ผมมานี่เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมนะครับผม ก็เป็นวันหยุดเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนมาแอ่วห้างพันทิพย์ก็ มีประปรายนะครับผม ถามรปภเปิ้นบอกว่าห้างนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เป็นเหมือนกับเปิ้นทดลองเปิด บางส่วนนะครับพอ บางส่วนบางชั้นเปิ้นก็ยังมีการตกแต่ง มีการ ทำร้านค้าอย่างอยู่ยังมาแล้วเตื้อเนาะ แต่ที่สะดุดตาก็คือทุกชั้นเนี่ยจะมี ที่นั่ง เพราะว่าจะเป็นโซฟาเนาะ โซฟาผ้า มีหมอนอิง มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้นั่งทำงาน มีให้นั่งพักผ่อนเยอะเลยอะ เห็นแล้วรู้สึกว่าเออมัน ค่อนข้างแตกต่างกับห้างอื่นๆที่เราไปแอวเนาะ ห้างนี้ถ้าใครอยากจะ มาเน้นมาช้อปปิ้งเนาะแต่เน้นมานั่งพบปะพูดคุยทำงาน อะไรอย่างเงี้ย อาจจะซื้อกาแฟที่ร้านกาแฟแล้วก็หาที่นั่งเหมาะๆเนาะ โอ้ที่นี่ตอบโจทย์เลย ผมเดินมาแต่ละชั้นนี่สะดุดตากับที่นั่งที่เปิ้นให้บริการเนี่ยมัน เยอะขนาดเลย เนาะ มีที่นั่งหลากหลาย จะเป็นชุดโต๊ะ ชุดโซฟา ใครมากันเยอะๆเป็นกลุ่มนี่เหมาะเลยนะครับผม มานั่งอู้นั่งคุยนั่งทำงานเนี่ย ผมก็หันหลายคนเนี่ยเอาโน้ตบุ๊กมากางเนาะ นั่งทำงาน นั่งพิมพ์งาน นั่งเรียนออนไลน์ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เสียบตัวโอ้โหเปิ้น เปิ้นให้เฮาใจเต็มที่เลยเนาะ อันนี้ผมก็ ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสามเนาะ ชั้นสามนี่ก็อาจจะยังมีบางโซนที่เปิ้นก็ยัง อ่า ยังบ่แล้วเตื้อเนาะ ก็อาจจะ มีบางส่วนที่ยัง ต้องต่อเติมอย่างให้มันเรียบร้อยแหมหน่อย นะ อันนี้ผมขึ้นมาชั้นสี่ ที่นี่จะมีสี่ชั้นนะครับผม ชั้นสี่นี่ก็ตกแต่ง งาม ถามรปภเปิ้นว่าชั้นสี่นี่ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับ การเรียนการสอนเป็นสถาบันการศึกษาติวเตอร์ หรือว่าเป็น ร้านค้าที่ให้บริการเกี่ยวกับ กฎหมายเนาะ เรียนหนังสือติวพิเศษอย่างเงี้ยกวดวิชาอะไรเงี้ย แต่ชั้นสี่นี่ก็มีโต๊ะที่นั่งให้ทำงานเยอะเลยนะฮะก็มีบางท่านก็ มานั่งทำงานมานั่งเอาคอมมาเปิดแยกการเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของชั้นสี่นะฮะเนี่ยผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งที่เปิ้น จัดเตรียมไว้ให้คนมาใช้บริการห้างพันทิพย์ โอ้นี่ หาที่นั่งได้สบายเลยนะเนี่ย ถ้าใครสนใจเนาะช่วงนี้หน้าฮ้อนอากาศข้างนอกมันฮ้อนขนาดเลย ก็ลบ มาแวะ เข้าห้างพันทิพย์ได้นะครับ มานั่ง ทำงานมานั่งคุยนะ มาเน้นมาช้อปปิ้ง ก็เนี่ยห้างนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผม อันนี้บรรยากาศของโซนตรงนี้ก็จะเห็น มุมไปชั้นสามชั้นสองชั้นล่างชั้นกลางนะบรรยากาศ สบายๆเนาะ ตกแต่งด้วยโคมไฟงามๆนะ วันนี้วันเสาร์คนก็อาจจะยังไม่เยอะเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเปิ้นอาจจะยังเปิดบาร์ เต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ Every happiness for everyone อันนี้น่าจะเป็นธีม ของคอนเซปต์ห้างเปิ้นเนาะ ว่าเป็น แหล่งรวมความสุขของทุกๆคนนะมาใช้บริการที่ห้างพันทิพย์ตรงนี้ เนี่ยถ้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะหามุมนั่งทำงานเหมาะๆเนี่ยลองมาแอวเนาะห้างพันทิพย์ สี่แยกแสงตะวันนี่นะฮะ ห้างพันทิพย์เมื่อก่อนนี่เราจะ รู้ว่าเออเป็นเน้นขายมือถือคอมพิวเตอร์อย่างนี้เนาะแต่ประเดี๋ยวนี้เปิ้นปรับปรุงใหม่ละเปิ้น เปลี่ยนคอนเซปต์เป็นแนว ไลฟ์สไตล์ฮับนะฮะเนาะ เป็นแนว ไลฟ์สไตล์ฮับ ตกแต่งงาม ชอบขนาดเลยชอบที่นั่งเนี่ยมันเยอะขนาดเลย แอร์ก็เย็นนะฮะ ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่มร้านของกินเยอะนะครับผม ก็ ตะกี้ผมลองเดินดูก็มีร้านค้ามาเปิดกัน ทยอยมาเปิดกันเรื่อยๆแล้วนะครับผม ราคาก็บ่แรงนะฮะราคาผมเห็นแล้วก็ จับต้องได้นะฮะราคา สาวสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเนาะ อันนี้ Education Visa อันนี้ร้าน Java Zone นะฮะ Cafe and Soft Serve นะ เป็นร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มเนาะ กาแฟสดร้อน เอสเปรสโซ่ร้อน สี่สิบ คาปูชิโน่ร้อน ห้าสิบ เนาะ เมนูโซดาก็ สามสิบ สี่สิบ ครับ ซื้อแล้วก็กินที่ร้านก็ได้ หรือว่าจะเอามากินแถวโต๊ะที่นั่งต่างๆเนาะ โอ้ มันเยอะขนาดเลย ป่ะ เดี๋ยวเราลงไปชั้นสามกัน จากชั้นสี่ลงไปชั้นสาม บันไดเลื่อนนี่ถ้าบ่มีไฟใจมันก็หยุดเนาะ แต่พอเฮาเตียวมาเจอเซ็นเซอร์มันก็จะเลื่อนให้เราเนาะ อืม มันก็ประหยัดไฟดี อันนี้เราเตียวมาชั้นสาม ชั้นสามก็ โอ้ โต๊ะที่นั่งก็มีเพียบเลยนะครับผม มานี่ไม่ต้องกลัวว่ามันมีที่นั่งเนาะ ที่นั่งมีเปเลอะเลยนะครับผม พอไปชั้นล่างนี่ก็โอ้ เยอะแยะเลยนะครับผม มีลูกเล็กเด็กแดงกับปามาเล่นโซนเครื่องเล่นได้เนาะ พ่อแม่เขาก็นั่งกันชุดโต๊ะเก้าอี้นี้เปิดเลอะนะฮะ เต็มที่เลยนะครับผม ปล่อยให้เราอ่อนเล่นกันสนุกสนานนะครับผม วันหยุดนี้ใครบอกว่าจะไปไหนก็มาที่นี่ได้นะครับผม พันทิพย์ ไลฟ์สไตล์ฮับเนาะ ชั้นสามเมื่อกี้เห็นแวบๆนะฮะ เหมือนจะมีโซนแกลเลอรี่เนาะ โซนที่เพิ่นเอารูปภาพมาแสดงโชว์ต่างๆนะฮะ เป็นงานแสดงภาพวาดภาพแกลเลอรี่เนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอาหารตาแห่งอย่างหนึ่งนะฮะ อาหารกายมีอาหารมีเครื่องดื่มละ ตอนนี้มาอาหารตาบ้างเนาะ มีโซนแสดงแกลเลอรี่ต่างๆนะฮะ มาโชว์มาแสดงให้เราได้เดินชมดูนะครับผม โอ้ ที่นี่เป็น เป็นห้างที่แบบ โอ้ เน้นเพื่อความ เขาเรียกว่าไง พักผ่อนหย่อนใจแต๊ๆเลยนะครับผม ใครที่บ่รู้จะไปไหนเนาะ ก็ลองมาแอวเนอร์ ห้างพันทิพย์ไลฟ์สไตล์ฮับนะฮะ มาเดินดูงานศิลปะนี่ก็ได้นะครับเนาะ ภาพวาดนี่ก็งานอาร์ตงานศิลป์นี่ ใครที่เป็นแฟนตัวยงเกี่ยวกับแนวศิลปะนี่ไม่พลาดเลยนะครับผม ก็ค่อยเดินไปอะเนาะ เดินชมไปไม่เร่งรีบเนาะ slow life นะฮะ มาห้างนี้เราก็มาใช้เวลาแบบ slow life เนาะ ดื่มกาแฟไปโต้ยเดินชมไปโต้ยเนาะ คอนเซปต์ห้างเปิ้นเนาะ every happiness นะ for everyone ความสุข ทุกๆความสุขของทุกๆคนเนาะ เนี่ยการตกแต่งนะผมตึงประทับใจเนาะเปิ้นตกแต่งได้งาม มีโคมไฟประดับประดาเนี่ยชั้นล่างนี่มีโซฟาแบบอื้อหือบ่เคยหันห้างไหนเอาโซฟามาต้อนรับลูกค้าอย่างนะมานั่งมานอนมาเอนแอร์ก็เย็นเนี่ยบางคนหันยังหลับอยู่นะหลับคาโซฟาก็มีนะบางคนนะสบายเกินเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะเต็มที่เลยอันนี้ร้านกาแฟร้านกาแฟก็เนี่ยนี่มีบิ๊กซีด้วยนะครับผมบิ๊กซีเพิ่นก็ขายของกินของใช้เนาะหรือถ้าใครหิวๆก็มาซื้อของกินที่บิ๊กซีโซนของกินได้เนาะของกินปรุงสุกเบเกอรี่ก็มีนะครับผมซื้อเสร็จเราก็ไปหาที่นั่งที่ตะกี้ก็ได้นะครับที่นั่งมันตึงปะเลอะเนาะเนี่ยบางคนเพิ่นก็นัดมาประชุมมาคุยงานกันเป็นกลุ่มเป็นเนี่ยมันตึงเหมาะจริงๆเนาะใครที่บอกว่าจะไปไหนช่วงนี้ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะตรงนอกอืมมาห้างพันทิพย์นี่ตึงสบายแล้วห้องน้ำเพิ่นก็สะอาดนะครับผมอ่าถ้าใครเอารถยนต์มาเนาะมันก็จะมีค่าจอดรถฟรีสามสิบนาทีแรกเนาะแต่ถ้ามาซื้อของร้านค้าในห้างพันทิพย์เราก็เอามาคือเปิดสแตมป์ได้เนาะก็จะจอดฟรีได้ชั่วโมงกึ่งเนาะนะแต่ถ้าเกินกว่านั้นก็อาจจะจ่ายค่าจอดรถเพิ่มเนาะแต่ถ้าใครบ่เอารถมานั่งรถบริการสาธารณะมานี่ก็โอ้อยู่ได้ทั้งวันเลยเนอะนี่จอดรถชั้นใต้ดินนะครับผมชั้นใต้ดินมีที่จอดรถนะครับผมก็วนลงมาจอดได้นะครับผมโอเคใครมาก็ม่วนๆเนาะพันทิพย์ไลฟ์สไตล์ฮับนะครับ